สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านพามาอัปเดตรังนกกระจาบที่เขาสร้างรังไว้นะครับ วันนี้ก็มีรังกำลังเพิ่มมาหลายรังเหมือนกันครับ หญ้ากำลังเขียวที่เขากำลังเร่งสร้างเร่งลงมือสร้างมา ผมไม่อยู่ 3-4 วัน ก็มีการสร้างปกติ รังตัวเมียนี่ประมาณ7รังละ รังตัวผู้ประมาณ5รัง ก็เลยไม่แน่ใจว่า ผมไม่รู้จำนวนที่แน่จริงของตัวผู้ที่เขามาสร้างจริง แต่เขาสร้างรังของเขาไว้ประมาณ5รัง แต่รังตัวเมียเห็นมี7รัง เขาก็ทยอยสร้างเรื่อยๆนะครับ ท่านจะเห็นว่าหญ้ามันยังเขียวๆอยู่ แสดงว่า ผมก็วันนี้มารบกวนเวลาสร้างรังของเขา เขาก็กำลังสร้างของเขาอยู่เรื่อยๆครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตมาถ่าย ให้ทุกท่านได้ชมว่า รังของเขาไปถึงไหนแล้ว ซึ่งผมจะใช้เวลาถ่ายสักพักหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะไม่รบกวนเวลาของเขาแล้ว นี่ครับรังแตนก็จะเหมือนเดิมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ ผมค่อนข้างจะใช้ความเสี่ยงนิดหนึ่งไม่รู้จะมองเห็นว่าเห็นไหมที่รัง มันเป็นรังยาวมาเลยรังแตน ผมก็หวาดเสียวไม่รู้มองเห็นแดดมันส่องตาผมพอดี เนี่ย ก็รังสวยงามครับ มีรังแตนมาด้วยผมก็เหมือนเดิมครับค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึง กับรังแตน รูปอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าแดดมันส่องตาผมผมก็แพนกล้องไปเรื่อยนะครับ เอาแบบเรียวๆครับ มีลูกน้องผมก็จะมาร้องผมเอาเสียงแบบธรรมชาติเลย เขามาร้องเขาเห็นรังนกและเห็นนกมาบินใกล้ๆนี่ละ ผมก็เสียวเหลือเกินถ้าเขาจะปีนขึ้นไป เพราะแตนมันเยอะเพราะว่าขึ้นไปเขาจะน่าจะโดนรังแตนแน่ๆผมก็กลัวว่าจะโดนแตนต่อยเอา ไม่ต้องแมวกลัวครับผมก็กลัวเหมือนกัน ต่อไปก็ ผมจะมาอัปเดตต้นปาล์มฟอกเทลหรือปาล์มหางกระรอกที่ผมปลูกไว้ครับ ต้นนี้ <laughs> ไม่รู้ดูออกว่าครับ ท่านไม่ต้องตกใจถ้าเห็นใบมันไหม้อย่างเงี้ยผมจะปลูกเหมือนที่ผมเคยบอกทุกครั้ง ผมจะสไตล์แบบ คือปลูกให้ มันต่อสู้ด้วยตัวเองอะ เนี่ยตอนนี้มันเขาจะเริ่มแทงใบเขียวออกมาแล้วเห็นใบนู้นไหม ไอใบนี้เป็นใบที่เขาออกมาใหม่เขาจะเริ่มเขียวแล้วไอใบที่เอามาแรกๆผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาบังแดดอะไรไว้มันก็จะโดนไหม้ไป แต่เขาก็สามารถจะโตของเขาขึ้นมาได้ซึ่งผมมาต้นปาล์มผมมีประสบการณ์จากปลูกครั้ง เมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วมันก็รอดหลายต้นผมก็ปล่อยเงี้ย ปล่อยให้มันสู้แดดสู้อะไรเองเดี๋ยวเขาก็สู้ต่อสู้กันได้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับรอดแน่นอนครับ ผมมาฝากไว้เขาไว้ใน ดงหญ้าคา เดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาตัดหญ้าคาแล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเอาหญ้าคาวางๆใกล้ๆ วางไว้ที่เดิมให้มันทับถมกันก็จะเป็นปุ๋ยอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือคลองของผมผมก็วันนี้ผมปล่อยน้ำไว้ หลังจากที่ปล่อยไป3 วันน้ำแห้งหมด ก็ บ่อนี้ไม่มีปลาแล้วครับ มีแต่หอยเชอรี่แล้วก็หอยจุ๊บ เขาอยู่รอดอยู่แล้วเพราะหอยพวกเนี้ย ไอ้มีโคลนนิดๆเขาก็อยู่ได้ ไอ้นี่คือปุ๋ยของผมในอนาคตครับ ต้นธูปฤาษี ผมจะปล่อยให้เขาโต และผมก็จะดึงเขาขึ้นมาตัดขึ้นมาแล้วเอามาวางเนี่ยวางทับพวกต้นยาคาพวกเนี้ย ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะทับถมแล้วมันก็จะไม่ค่อยขึ้นกันแล้ว ไอ้ต้นธูปฤาษีก็ เสียอย่างเดียวครับ ไอ้ดอกเขาจะปลิวไปตามลมก็ต้องระวัง แต่ก็ไม่เป็นไรครับมัน ผมดูแล้วมันไม่ค่อยขึ้นแน่นอน เพราะว่าที่แปลงข้างๆผมก็ไม่ค่อยมีขึ้น ก็แสดงว่าเขาก็กำจัด ได้หมดแถวเนี้ยผมก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ผมจะเอาผักตบชวามาลงในคลองพวกนี้ครับ ผมหามาแล้ว ผมเจอแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาลง จุดประสงค์หลักของผมที่จะเอาผักตบชวามาลง ผมจะมาทำเป็นปุ๋ยครับ พอมันเจริญเติบโตพอมันเจริญเติบโตไวผมก็จะดึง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 มา ให้มันทับถม ลูกสาวคนโตของผมเขาก็ ระหว่างที่ผมถ่ายคลิปดู เขาก็มานอนรอครับเขาเห็นแล้ว เนี่ยเห็นรังนกเนี่ย ผมก็หวาดกลัวเขาเหลือเกินว่าเขาจะปีนขึ้นไป แต่ดูแลวเขาน่าจะไม่ปีนแล้วถ้าผมอยู่ด้วย เพราะว่า <laughs> ผมกลัวว่าเขาแอบมาปีน ต้นมะม่วงที่เขายืนต้นตาย ผมมาทำเป็นค้างผัก หลังจากกลับมาก็โดนพายุพัด หักไปเรียบร้อย ต้นถั่วพูกับต้นดอกขจรของผมก็ล้ม ผมก็จะ หาวิธีแก้ไขอยู่ว่า ก็จะปล่อยให้เขาล้มไปแบบนี้แล้วผมก็เอาค้างมาใหม่ เอาไม้มาปักเป็นค้างเขาใหม่ ให้เขาขึ้นใหม่ ก็อาจจะต้องตัดบางต้นออกแต่เขาก็น่าจะแทงยอดใหม่ได้อยู่แล้วต้น ฝั่งนี้หญ้าก็จะรกหน่อยครับ ฝั่งกล้วยของผม กล้วยแปลกของผมก็ ยังเจริญงอกงามดีครับ เพราะว่า ได้ฝนตกมารอบหนึ่ง ก่อนที่ผมไปผมเช็คในข่าว ที่ว่าเพชรบูรณ์ก็มีพายุเข้าแล้วก็มีฝนตกมาวันหนึ่งก็ได้ช่วยรถของเขาไป เขารอดแน่นอนผมดูแล้วรอดแน่นอนเดี๋ยว ผมจะไปถ่ายใกล้ๆไม่รู้จะถ่ายได้แบบว่าแดดร้อนมาก พอถ่ายไปกล้องผมก็จะตัดอยู่เรื่อยเลย ก็คือเนี่ยแปลง ดอกขจรกับดอกถั่วพูผมก็หักไปละ หักไป ฝั่งบ่อก็ดีเหมือนกันครับมันจะได้เป็น ร่มให้ปลาได้นิดนึง ดีนะที่เขาไม่ล้มมาฝังต้นกล้วยผม เพราะกล้วยผมก็ ต้นเนี้ยก็ค่อนข้างมีราคา เนี่ยต้นนี้แพงสุดครับ ต้น หน่อละ1,500เป็นไข่แฝดสยามครับ ต้นเตี้ย ไม่รู้ว่าหน่อนี้เขาจะได้ให้เป็นหน่อแฝด คือเขาออกหน่อตั้งแต่สองเขาออกเครือครับพูดผิดเขาออกเครือตั้งแต่2 วี2เครือขึ้นไป ต้นนี้เริ่มงอกออกมาแล้วครับมันสาคูจีน หรือมันสาคูแดง ที่ผมเคยลงในคลิปที่แล้วที่ผมได้พันธุ์มาจากเขาค้อ ผมเอา หัวเขามาฝังไว้โดยผมตัดกินบางส่วนแล้วก็เอาส่วนปลายของหัวเขามาลองปลูกดู ผลปรากฏว่ามันก็ขึ้นปกติสวยกำลังสวยงามมากครับกำลังขึ้นมาแล้ว หลายต้นเลยเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ดูเนี่ยต้นนี้ครับต้นสีออก เขียวแล้วก็มีขอบแดงๆครับ มันสาคูจีนหรือว่ามันสาคูแดง อีกเรียกอีกชื่อหนึ่งครับ ซึ่งพันธุ์นี้ผมมาลุ้นว่าผมจะได้หัวที่ใหญ่เหมือนที่เขาปลูกบนเขาค้อหรือเปล่า รอติดตามผลงานได้นะครับ ทีนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับโอ้โหผมสวยงามผมแฮปปี้มากแบบนี้ เพราะว่า มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายเพราะว่าผมก็จะมีความคุ้นเคยในสมัยเด็กเพราะว่า ตามป่ากล้วยอะไรในแถวในวัยเด็กของผมอะมันจะมีมันสาคูที่ไม่ใช่สาคู พันธุ์ใหญ่ๆเงี้ยเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยมันจะเป็นหัวเล็กๆไม่ค่อยใหญ่เหมือนที่ผมเอามาปลูกเนี้ย ก็ผมก็จะเอามาต้มกินประจำครับ <laughs> ลูกน้องผมก็จะร้องตามมาด้วย คือไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายวันเขาก็จะ <laughs> มาเป็น 2-3 ตัวเลยครับจะร้องตามครับก็ ของผมก็จะถ่ายไปแล้วอาจจะมีคนมาเข้าฉากเข้าอะไรด้วยก็คงไม่เป็นไรครับเป็น ความสวยงามของ บ้านสวนเป็นบ้านบ้านพื้นบ้านธรรมดา บางคนก็อาจจะไม่ได้รอดู <laughs> อาจจะไม่ได้รอดูว่าผมจะไปถ่ายอะไรให้ดูอาจจะรอดู ดาราประจำสวนของผมก็ได้นะครับ <laughs> ก็วันนี้จะเห็นอยู่2ตัว เดี๋ยวก็จะมีตามเรื่อยๆเห็นอีกตัวหนึ่งนะเขานั่งเฝ้า นะนั่งเฝ้ารังนกกระจาบกับ ข้างต้นสะเดาผมก็กลัวเขาจะปีนเหลือเกินตัวนี้ เป็นนักล่าประจำ บ้านเหมือนกัน คาบนกมาให้ประจำ ตอนนี้ ออก หน่อมาให้สองต้นเลยครับสองหน่อ สวยงามมากผม happy รอดชัวร์ เพราะว่า <laughs> คือคนปลูกนะพอมันปลูกแล้วมันเห็นว่าต้นไม้ของตัวเองกำลังเจริญงอกงามก็ มีความสุขแล้วครับไม่มีอะไรมากก็รอผมว่ารอกินหัวได้เลย ซึ่งพืชหัวผมก็ลงไว้เยอะแยะหมดเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ก็คงรอดูหน้าฝนอะไรให้เขาขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อย ไป ขุดมาขยายต่อหรือมาลองชิมดูก็มีทั้งมันทั้งเผือกทั้งขิง ข่า พวก มันสาคูต้นขาว ซึ่งผมก็จะ ปลูกไว้อีกโซนหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสาคูแดงหรือสาคูจีน ปลูกใกล้ๆกับพวกป่ากล้วยแปลกของผมโซนนี้ไอ้กล้วยแปลกผมคงไม่ได้ถ่ายแล้วแดดมันร้อนมาก ก็กล้องผมก็มันจะตัดบ่อยผมก็เอาถ่ายที่ต้นที่อยู่ในร่มก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะลองไปตัดต่อ ก่อนนี้ก็สังเกตดูจะเห็นว่า มีอยู่3หน่อขึ้นมาเนี่ย ไอ้ตรงนี้2ตรงนี้1เป็น2และตอนนั้นอีกหน่อหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีอีก1หน่อมี3ต้นที่ ท่านอาจจะมองไม่เห็นมันจะมีต้นเล็กๆอยู่ด้วยต้นหนึ่ง ก็จะมี3ต้นครับ ผมจะมาพามาให้ดู ความมหัศจรรย์ของต้นบอระเพ็ดนะครับ คือผมไปอ่านดูในคลิปวิธีปลูกหลายๆคลิปเขาบอกว่า คือผมไปถามไอ้คนที่เขาขายบอกว่าผมจะมาปลูกยังไง เจ้าของคนขายคือเขาขายตามตลาดนัดเขาบอกพี่ไม่ต้องทำอะไรมากพี่เอามาวางไว้เฉยๆเลย วางไว้ต้นไม้ ถึงเขาจะเหมือนดูจะแห้งจะอะไรเดี๋ยวพอเขาได้รับน้ำพอฝนมาเดี๋ยวเขาก็ จะออกรากแล้วก็จะแทงยอดแทง ต้นมาให้เองสังเกตดูตรงนี้ไหมครับ ผมเพิ่งมาสังเกตดูเห็นเนี่ย มียอดเขียวๆเริ่มออกมาแล้ว คือ ด้วยความที่ผมกลัวว่า มันจะไม่ออกรากผมก็เลยฝังไว้ใน นิดหนึ่งฮะก็คือฝังไว้ ผมมาดูตรงเนี้ย ตรงที่เขาฝังที่ผมฝังไว้ผมกลัวว่ามันแห้งไปแล้ว มันก็เลยพยายามจะออกรากตรงนี้ใหม่แล้วก็แตกหน่อใหม่ผมว่าตอนนี้รอดเพราะว่า ฝั่งนี้ก็จะเริ่มเขียวมาแล้วเพราะตอนที่ผมวาง หลังจากเขาที่ได้น้ำฝนไป2รอบ ซึ่งผมก็มารดบ้างเป็นบางครั้ง ก็ตอนนี้ ดูแล้วน่าจะรอดแล้วต้นบอระเพ็ดต้นนี้ผมก็ เหมือนที่บอกว่ามันเป็นยาชนิดหนึ่งของเราเอาไป ซึ่งมันมีวิธี ใช้วิธีอะไรอยู่ใน เดี๋ยวเราเข้าไป search ดูว่ามันใช้ยังไงจะเอามาทำไงกินได้ ซึ่งเป็นยารักษา คือเป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งอะซึ่งน่าสนใจเพราะว่า ผมจะคุ้นเคยในวัยเด็ก เพราะว่าตอนที่หย่านมแม่ผมก็เนี่ย สมัยคนโบราณเวลาเขาหย่านมเขาจะเอามาป้ายหัวนมเด็กพอเด็กไปกินแล้วมันขม เด็กก็จะเลิกหย่านมเองโดยอัตโนมัติอันนี้คือประโยชน์ตอนที่ผมสัมผัสตอนวัยเด็ก แต่พอโตมาจึงรู้ว่ามันมียา มีตัวยาเยอะแยะไปหมดเลยในต้นบอระเพ็ดอ่ะ ซึ่งผมก็จะปลูกให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยไปพัฒนาค่อยไป ขยายพันธุ์มันต่อไปครับ เป็นพืชที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่ง มะม่วงผมนี่มีหลายสายพันธุ์มาก ผมก็ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้างอะ สังเกตดูพันธุ์นี้ดกมาก มีทั้งลูกแก่ก็ลูกกำลังสุก เดี๋ยวผมจะลองเก็บไปลองทานดูลูกสุก แล้วก็ลูกแก่ ถ้ารสหวานเนี่ยผมจะเอาเก็บไปบ่ม ไว้ ซึ่งดูแล้ว พันธุ์ดกมากพันธุ์นี้ ไม่รู้มะม่วงอะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยมีความชำนาญเท่าไหร่ พอในวัยเด็กผมก็รู้จักแค่มะม่วงแก้วอย่างเดียว กับมะม่วงกะล่อนเพราะ ไปเดินเล่นในป่าก็กินมันบ่อย ออกหวาน